สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูคะวันนี้พบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะนักเรียนคะที่ครูยังค้างเอาไว้ใช่ไหมคะว่ายังมีขนมที่สามารถใช้แป้งอาลัวดอกไม้ของครูนี้นะคะ หรืออาลัวแม่ครูนี้ในการทำนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปค่ะ ในหนึ่งถุงนะคะ อย่างที่ครูอธิบายนะคะ ในหนึ่งถุงใหญ่นี้นะคะ จะมีอยู่สามสูตรด้วยกันนะคะสามสูตรก็คือ หนึ่งถุงเล็กก็คือหนึ่งสูตรนะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ หนึ่งถุงทำได้ยี่สิบดอกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสามถุงนี้ก็ทำได้หกสิบดอกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นะคะ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท พร้อมส่งให้ฟรีค่ะ อืม เอาใจกันขนาดนี้แล้วนะ แล้วครูยังวางลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ วางวิธีทำนะคะ อ๋อ นี่ค่ะวิธีทำมีบอกให้นะคะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ครูจะบอกว่าแป้งหนึ่งถุงเนี่ยนะคะ นักเรียนก็เติมกะทินะคะ หัวหางรวมกันนะคะ ใช้กะทิหนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วใช้นมสดจืดนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ละลายให้เข้ากันแล้วก็นำไปกวนนะคะ มีวิธีทำบอกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ แค่นี้เองนะคะ นักเรียนก็ จะสามารถนำมาทำขนมได้แล้วตามวิธีที่ครูสอนในลิงก์นะ คิดดูสิ สองร้อยเก้าสิบ บาทเองส่งให้ฟรีนะคะ คิดแล้วก็ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ทำได้ หกสิบ ชิ้นด้วยกัน หกสิบ ดอกด้วยกันนะคะ จากที่ครูกำหนดไปให้นะคะ ครูได้วางลิงก์ของอาลัวดอกไม้นะคะ ที่ทำเป็นรูปเอ่อเป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็เป็นดอกคาร์เนชั่น เป็นดอกบัว แล้วก็เป็นดอกกล้วยไม้ไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยังทำเป็นอลัววิจิตร บุพชาติ ปากากอง ช่อมะลิ ทำให้ดูแล้วนะคะ ครูก็ได้วางลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วครูก็จะวางลิงก์ของ เอ่อ เป็นผลไม้นะคะ เป็นอลัวผลไม้ เช่นส้มสตรอเบอรี่นะคะ ที่สำคัญมีอะไรอีกไหมอืมมีอลัวเป็ดน้อยค่ะ แล้วก็วิธีทำอลัวนกน้อยด้วยนะคะ ครูได้วางไว้ให้นะคะ เพิ่มเติมลงมาเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ เปิดลิงก์ดูได้นะคะ ว่าเออ แป้งเนี่ยทำอะไรได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่ครูไม่ได้ให้สูตรเพราะว่าครูจดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ตัวนี้ขอสงวนไว้นะคะ ขอสงวนไว้เป็นของแม่ครู เพื่อทำมาหากินนั่นเอง นะคะ เพื่อเป็นต้นทุนค่ะ เพื่อเป็นต้นทุนในการนำเสนอคลิป มาทำขนมนะคะ ทำคลิปให้นักเรียนนะคะ เผยแพร่นักเรียน เพราะครูใช้ทุนส่วนตัวนะคะ ครูจึงนำแป้ง สำเร็จนี้มาขายให้นักเรียนจำหน่ายให้นักเรียน ที่สำคัญจริงๆเลยก็คือต้องการนักเรียนเนี่ยสะดวกในการทำ แล้วก็เป็นขนมที่ออกมาจากทักษะนะคะ ทักษะของครูแล้วนักเรียนก็นำไปต่อยอดนะคะ อีกอย่างหนึ่งครูจะแนะนำว่านะคะ แป้งสำเร็จรูปเนี่ยจะทำให้นักเรียนสามารถทำขนมได้เร็วขึ้น ค่ะ แล้วก็ค้าขายได้ทัน แล้วก็เกิดไอเดียความคิดต่อยอดได้มากมายเลยทีเดียว เป็นขนมสองสมัยค่ะ ที่นำมาจากสมัยโบราณนะคะ และสมัยปัจจุบันครูนำมารวมกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูก็หวังอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกท่านเลยนะคะ คงจะมีความสุขและสนุก กับการทำงานประดิษฐ์กับครูนะคะทำให้เป็นขนมไทยที่ ลิ้มรสได้ที่มีความสวยงามนะคะ พร้อมที่จะโชว์ชาวต่างชาติได้ ครูสอนขนมมาก็นานแล้วนะคะ สอนมานานจนกระทั่งครูเนี่ยมีความคิดว่า ทำไม นะคะ ถึงจะทำให้นักเรียนเนี่ยทำขนมได้เร็วขึ้นสวยงามขึ้น แล้วก็มากมายขึ้นนะคะ ครูจึงคิดแป้งตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้เป็นทุนนะคะ ที่ครูจะได้มาสร้างสรรค์ ผลงานชิ้นต่อๆไป หรือทำขนมเพื่อสอนนักเรียนนะคะ เป็นวิทยาทานให้นักเรียนต่อๆไป ให้นักเรียนได้มีอาชีพ ให้ผู้รู้ได้เสริมสร้างอาชีพมากขึ้นนะคะ โดยใช้ทุนส่วนตัวของตัวเอง นี่แหละค่ะ ถ้านักเรียนจะ ช่วยสนับสนุนครูนะคะ แล้วก็ทำอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือทำอาชีพให้กับตัวเองนะคะ ก็ด้วยการซื้อแป้งนี่แหละค่ะ ซึ่งไม่แพงเลยนะคะ ไม่แพงเลย ครูก็ส่งให้ฟรี แล้วครูก็บอกวิธีทำให้ ทำลิงก์ให้ ครูก็ยังให้โทรมาถามอีกด้วย ใครที่ทำแล้วติดขัดนะคะ ไม่สามารถจะทำต่อได้ หรือทำแล้วไม่เข้าใจ หรือวิธีผสมไม่เข้าใจ ก็โทรศัพท์มาสอบถามครูได้นะคะ ซึ่งครูจะมีแอดมินรับสายอยู่นะคะ หรือจะเป็นครูยารับสาย หรือไม่ก็เป็นครูเองนะคะ ที่รับสายถ้าครูเอ่อมีเวลาถือโทรศัพท์อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ค่ะ แต่ว่านักเรียนก็ไลน์มาได้นะ ถ้าสมมติว่าโทรศัพท์มาแล้วเนี่ยสายไม่ว่างนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะ ส่งไลน์มาได้ ครูจะให้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์ของครูยาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก สอง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หก สอง ห้า หก หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวครูจะจดไปให้นะ แล้วนักเรียนก็สามารถที่จะมาถามกันได้นะคะ ขนมที่ครูสอนนักเรียนก็ชอบชอบถามครูมากเลยว่าอาจารย์คิดได้ยังไงอ่ะครูทำได้ยังไงอ่ะ ความรักค่ะ เมื่อเรารักสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเราจะไม่มองว่าเป็นอาชีพเลย เราจะมองว่าเป็นความสุข แล้วเราจะทำขึ้นได้เรื่อยๆนี่ไง ดูดอกไม้นี่ไงคะ นะคะ ดูดอกไม้ที่ครูใส่นี่ไงคะ เห็นไหมคะ อืม งานดินเราก็สามารถที่จะปั้นได้ด้วยนะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่า เมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้วนะ ครูเคยสอนงานดินนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลย ตอนนี้เขาก็ไปเปิดสอนกันเยอะแล้วนะ ครูก็เลยคิดว่าอ่ะ อันนั้นก็เป็นงานที่สวยงาม แต่รับประทานไม่ได้ ครูก็เลย คิดไง คิดพัฒนาแป้งขึ้นมา ในขณะที่ครูมาสอนขนมไทยนะ ครูก็คิด ทำงานแป้งขึ้นมา เพื่อให้แป้งเนี่ยรับประทานได้ แล้วก็มีรสชาติที่ไม่หวานจัด สามารถรับประทานกับกาแฟได้ สามารถนำไปตกแต่งขนมได้ แล้วครูก็คิดคิดไอเดียขึ้นมาเรื่อยๆว่า ในเมื่อเรามีแป้งสำเร็จรูปตัวนี้แล้วนะ เราสามารถนำไปทำขนมต่อยอดอะไรได้อีกบ้าง ครูก็คิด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 ขึ้นมาคิด แล้วบางทีอะนะคะ ฝันนะ เอาจริงๆบางทีฝัน คิดจนเก็บไปฝันนะคะ แล้วก็นำมาประกอบ พอตื่นขึ้นมานะ รีบจดเลย จดเสร็จแล้วก็รีบลงมือทำเลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้นำมาสอนให้นักเรียน อืม ตอนนี้ครูถ่ายทอดไว้ใน ในวิดีโอที่เป็นคลิปลิงก์แล้วนะคะ คลิปเป็นเป็นคลิปไว้ให้นักเรียนแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดถูกใจให้ครูด้วย แล้วค่อยไปกดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ครูขอให้นักเรียนมีความสุข และสนุกกับการทำขนมกับครูนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นว่านักเรียนต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะคะ การเรียนทำขนมกับครูนี้ ครูสอนในรูปแบบโบราณ และในรูปแบบสมัยใหม่ เพื่อการอนุรักษ์พัฒนาไปสู่อนาคต ครูอยากให้ขนมไทยเนี่ยยืนยงด้วยความสวยงามและอยู่ได้ในรสชาติที่ ปัจจุบันอร่อย และอนาคตยิ่งอร่อยมากขึ้น โดยนำสูตรมาจากอดีตค่ะนะคะ ดังนั้นครูมีทั้งขนมไทยหลายรูปแบบ ที่นำมาพัฒนาอนุรักษ์นะคะ แล้วถ่ายทอดให้นักเรียน ขอนักเรียนมีความสุขทุกท่านนะคะ พบกับครูค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย